ในบทช่วยสอนนี้เราจะแสดงวิธีใช้ Rectangle Tool บน Snaptrude เริ่มต้นโดยเลือก Rectangle Tool จากแท็บ Design หรือใช้คีย์ลัด R บนคีย์บอร์ด คุณสามารถเลือกใช้ Offset Mode หรือ Freeform Draw Mode สำหรับการออกแบบของคุณ มาเริ่มต้นด้วย Freeform Draw Mode เริ่มวาดกรอบสี่เหลี่ยมของคุณ ในขั้นตอนนี้คุณสามารถป้อนค่าความยาวและความกว้างของสี่เหลี่ยมได้ หากต้องการสลับระหว่างสองค่าให้กดแท็บ เมื่อป้อนค่าที่ต้องการแล้วกด Enter เพื่อสร้างสี่เหลี่ยม Rectangle Tool สามารถใช้สร้าง Space ที่มีช่องว่างหรือ Void โดยการวาดทับบน Space ที่มีอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นการวาด Space ทับ Space เดิมจะแบ่ง Space ออกเป็น 2 ส่วน Rectangle Tool สามารถใช้ได้ในมุมมอง 3D ได้ด้วยเช่นกัน แต่โปรดทราบว่าหากคุณวาด Space ทับกันในมุมมอง 3D ด้วย Rectangle Tool ระบบจะสร้าง Space ใหม่ซ้อนทับกันแทนที่จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ตอนนี้เรามาดูการใช้งาน Offset Mode เลือก Offset Mode ปรับค่าความกว้างของ Offset และเริ่มวาด Space และนี่คือการใช้ Rectangle Tool ใน Snaptrude